สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มื้อนี้ พามาหาหมิ่มเด้อค่ะเด้อ มา เอาโคเขาปลาหาทุกอย่างที่กินได้หมานอันใดก็เอาอันนั้นแหละค่ะพี่น้องอันประมาณก็จะไปหาเก็บผักพุ่นแหละไปเบิ่งไปหลุนกันเลยค่ะพี่น้องสิหมานปานใด ลุย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนครับผมไปลุยกันเลยครับบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
โอ้ย
<laughs>
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เห็ดตับเต่าครับได้บายครั้งแรกในปี6 6ยัง
68
68
เดือนมีนา
เดือนมีนาคมครับผมมื้อนี้วันที่เท่าไหร่มึงกันนะแจ้งเลย
วันที่เท่าไรก็บ่ฮู้ นี่วันที่11มีนา
11 มีนาคมพุทธศักราช2568ครับคลิปล่าสุด ท้ายมือนี้ก็สิปล่อยคลิปมือนี้แหล้วครับ
อันปกตินี่ปีที่แล้วเราก็ได้เก็บเดือนมีนาคือกัน
ว้าว แมน อุ้ย คือพอโฟกัสเอามือเธอออกกันนะมือเหี่ยวๆนั่นขอบคุณครับเอาเลย
โอ้
เอา
สดๆนะคะ
คาดว่า ออกบ่หลายครับ เพราะว่าเพิ่นออกแตะหมองเพิ่นซุ่มซื่อๆอันนี้น้ำของหน้าปังนี่
น้ำหน้าปังได้นี่
น้ำหน้าปังเพิ่นเข้ามา
น้ำแม่น้ำเขาสูบน้ำ
ก็เลยมีน้ำ แมน
ปล่อยน้ำแม่น้ำมา
หมองนี้มันเป็นแอ่ง เอาตามไปรุ่นกันครับพี่น้อง หังว่าตัว
มา
นี่หยังล่ะ เกี่ยวหมุนลุนกุลลุนจุนอยู่ เอาไปครับ พ่อแล้วละ เห็ดตับเต่า
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับ อันนี้เห็ดตับเต่าปลาถ้ำเด้อพี่น้อง
เคยมาประจำผมเคยได้ เป็นหยังจังหันใจจังสัน
กะก้มเด้มันปวดหลังปวดแอวอยู่เด้
ดอกงามเนาะ
หาเห็ดตับเต่า
นี่ นอกฤดูได้ใบซ้ำนี่ก็มีแห้งเลย
ว้ายบ่ว่าแล้ว นี่
นี่ก็
ตัวมึงดอกสิล่ะพี่น้อง
ตัวผู้ งั้นหลุนอีกเบิ่งก่อน
นี่ครับ ก็พอสมๆพอเจียๆนี่ล่ะ
นี่ก็รถคุ้ยยาง
นี่ แม่นอีกจักน้อยก็แห้งคือเก่านั่นล่ะหันฝนบ่ตก
แม่น
เพราะว่าเขาปังก็ เขาก็เริ่มแก่แน่แล้วล่ะ
นี่คือวีกองแท้ เห็ด ผึ่ง ดังแหเห็ดผึ่งขม ดังแหอีกแบบหนึ่ง ดังแหหน้าปัง
อันนี้ก็สิออกขมดิเนาะ
ขมเมียนนี่ กำลังออก ดอกนั่นเลยอันนี้อยู่ มาตรงอิสาดอกเด้อค่ะพี่น้องมันเคยออกจังสี่แต่ว่ามันอันหัวจังสี่มันสิออกบ่ค่อยหลาย
เพิ่นอาจสิบ่ได้อิจฉาดอกแต่เพิ่นอยากมาเก็บนำซื่อๆ
สะอ่อน สะอ่อน สะอ่อนได้อยู่ <laughs> มันบ่ค่อยหลาย ดึงมา ถ้าแต่เบิ่งสูตรอยู่นั่นแหละ
บ่ได้เบิ่งชุด
ว้าว ดอกนี้
ตับเต่าครับ นี่
นี่เลยจ้า
ยากจักหน่อยพี่น้องผมบ่ได้ใส่รองเท้าบูทนั่นนะบ่แม่นหยังดอก บ่หลายเด้อพี่น้อง
งามตาหัก
เพิ่นสิออกอีกอยู่ดอกพี่น้องฝนลงนี่ปกติดอกส่ำนี้นี่ช่วงฤดูของเพิ่นอีหลีนี่พวกผมสิบ่เอาครับ นี่
เอาไปผัดกะเพราเสีย
แต่ว่าส่ำนี้ล่ะมาตรฐานความแซ่บ
กรุบกรุบ
กรอบ แซ่บเนื้อแน่นครับเห็ดตับเต่านี่
กรุบกรุบ
แม่น โอ้ยลืมถ่วงเสือเนาะ
บ่เห็นอันนี้เลย ก็ว่าอยู่
สัมพ่อผมว่าอยู่เป็นหยังคือเป็นวินวินซั่นนี่
เขาก็ไล่น้ำเพิ่นคือกันเลยเขาก็ปีดทองหลาย
บ่ผมบ่ได้ไล่เด้
นี่ นะ บ่ไล่จังไดละอาย
ใส่
นี่
อุ้ยเธอจะมานั่นแหมมันเสือเธอมันมาแปดเสือผมจะซื้อได้นี่
โอ้
เออ
เห็นบ่เขาก็ไล่คือกัน
นะ
บ่ได้แท้เพราะเรานั้นคู่กัน แคบให้แน่ส่งให้แน่ค่ะคุณป้าคุณแม่ แดดสุกเลย นี่เห็นบ่เจ้าเนี่ยมออกบ่
ออกครับนี่คือใบไม้ ว้ายสุดยอดเลย เอ่ยเราเห็นสิบ่สั่งติ
เอื่อยเลย
ห่วยทะแลง
อ๋อ
เอ้าสิไปหยัง มาที่ล่ะ อุ้ยผมละว่ามันเธอเหลียวเห็นไหม ที่ใส่ล่ะ พี่สอดทางพี่ นี่ล่ะมาหูแปวนี่ล่ะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ดอกนี่งามเลยนี่พี่น้อง
ป้าดพี่น้อง สะอาด เห็ดเด้อนี่เห็ดเดือนมีนา68เด้อค่ะ
สดๆแล้วครับพี่น้องบ่ได้เอาคลิปเก่าเด้อ
ฝนก็บ่ตก
เพราะว่าคลิปเก่าบ่มี
เพิ่นว่าอยู่อยุธยาหรือหยังเกิดคือกันอยู่แถวภาคกลาง
อยุธยาส่วนมากเพิ่นเพาะแล้ว
เพาะแล้วเชื้อมันลอยไปมันพัดไป
แมน
น้ำเพราะว่าต้นสโหนมันหลาย
อยุธยาเพิ่นปลูกกับต้นสโหนมั้ง แมนครับหันเห็นสวนหันเห็นต้นสโหนเรียงกันใส่ลายแมนเลยครับ ให้พึ่งคำนึงได้ว่าเป็นสวนเห็ดตับเต่า
แต่แน่เพิ่นก็ขายด
แมนดอกสโหนก็ขายได้
อกสโหน
ป๊าดโถ่ แดดจังไหนจะมาฮ้อนคักแท้ ดอกนี้ก็งาม
ตาแตกอีกซะเนาะเนี่ยน้อยๆเนี่ย บังแดดให้อยู่ เบื่อ
เอาเก็บ
เห็ดจังหวัดสุรินทร์คงส่งเข้าประกวดนะคะ สู้เห็ดภาคใต้ได้บ่
เฮ้ยสู้ได้เด้สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่แต่ว่าภาคใต้ตอนนี้ก็เห็ดตระกูลเห็ดเผิงครับก็เห็ดละโงกออก
หลาย
เพราะว่า
อู้ขา
ฝนกำลังนำเลยตอนนี้
นี่
ทางภาคใต้
ออมหนึ่งออมใส่บักบวบ
ว้ายว่าแล้ว โอ้ย บ่มีแห้งแล้วพี่น้อง พี่ทางพี่ บ่ตันดิ
โอ้ยงาม โอ้ย กอหัว
เห็ดตับเต่านี่เป็นเห็ดที่มีเสน่ห์เด้อพี่น้อง
ชนีอีหลีคือเห็ด
เสน่ห์สีผิวเพิ่นอาจสิบ่งามดอกแต่ความเนียนมึงที่ล่ะ ความเนียนความเต่งตึงความแน่นความอวบ เว้ยนี่ผิวสีแทน
ไป น้องสิพาไปเบิ่งของดีอ้าย
ไปมึงของดีพะนะพี่น้อง อีหยังสันดีบ่พี่โดนี่ นำ ไก่บ่ ไก่บ่ หอดอะติ นี่แหละพี่น้อง
เปียกบ่นี่
ได้กลมได้นั่นเอาดิ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกน้ำปลาแหมคันออกน้ำปลาก็สำบายอยู่บ่ได้กลม
บ่ได้เอาใส่ถุงมือซ้ำ
บ่เป็นหยังดอก
นี่ดอกหนึงก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดผึ้งเหลืองตัวนี้
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหญ่อันนี้
เห็ดผึ้งเหลืองนี่ใหญ่ส่ำกันกับเห็ดตับเต่าพุ้นเด้พี่น้อง
แซ่บ
หม่องใดที่ดินอุดมสมบูรณ์นี่คือดอกส่ำถาดพาข้าวพุ้นเด้
แม่น
ตระกูลเดียวกันครับกับเห็ดตับเต่า เห็ดผึ้งเหลือง แต่ว่าคนละรสชาติครับ
สิพาไปเบิ่งอันใหญ่ๆ
นะ ไปใหญ่ส่ำใด
นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย
นี่ อันนี้ถือว่าดอกบ่ อันนั้น ดอกสาว ดอกหนุ่ม ดอกสาว
เห็ดผึ้งเหลืองคราม
ผึ้งเหลืองครามครับ รสชาติหวาน
กรอบ
แม่น รสชาตินี่คนละอย่างกันกับเห็ดตับเต่าครับ แต่ว่าเนื้อแน่นแบบเดียวกัน กรุบๆ กึดๆ คือกัน เนื้อแน่นๆ แต่ว่าอันนี้สิออกหวานเลยนี่
เห็ดผึ้งเหลืองครามที่หลังดำอย่าไปกินเด้อค่ะ
แม่น หลังดำอย่ากินเด้อครับ
ค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองครามหลังดำอย่าไปกิน อันนั้นเมา
แม่น เห็ดป่าในเมืองไทยเฮานั่น ท่านใดที่บ่เคยกินชนิดใดนี่ก็บ่ต้องกินดอกพี่น้อง อีหลี
แม่น ถึงสิถามคนอื่นเขาว่ากินได้ก็ซ่าม
แม่น
ไปเชื่อ 100 เปอร์เซ็นต์น่ะนะ
แม่น แม่น
ต้องเห็นเขากิน
เพราะว่า
ต้องเห็นเขากินแล้วอยู่ดีมีแฮง
ครับ อย่าลืมว่าเห็ดพิษในประเทศไทยเฮานี่คือ มันบ่ทันได้มีเว็บไซต์ใดที่จำแนกโดยชัดเจน แค่ออกมาเป็นคร่าวๆ ซื่อๆ มา นี่สองดอกสวยๆ ครับ
บายแล้วก็เอา โอ้
เอาแล้วเนาะ
เอาแล้วก็ซ้ำ เดี๋ยวก็เป็นเชื้อคือเก่า
แม่น
ระวังเด้อ มื่นเด้อ งาม งามเนาะ
งามอยู่
ว้าว มาเบิ่งกบของไง กบมือเต่า ปาด เบิ่งติล่ะ
เต่าเดียว
เต่า
เต็มฮอย ฮอยเท้าเลย
ตีนขวย
แน่นเปี้ย บ่มีหม่องฟิวเลยพี่น้อง ตูนนุ่นหมู่กูกอยู่ เฮ็ดอุ้มจุ่มอยู่ไหม
โอ้ ขา โอ้โห โอ้ย มี โอ้
เต็มเปี้ย แน่นอึ้งตึงเลย ครับ ปาดโถมันกันนะเสียงมาบายมันนะ
บายเบิ่งตึงบ่
ว้ายบ่ว่าจะตึงแล้ว
เป็นจังได ตึงเนาะ
โอ้ย
บ่แม่นว่านิ่มเลยตึง
นิ่มข้างกันนิ่ม
โอ้
ตึงๆ แซ่บแท้ครับ หวานจ่วยเลยแต่ละดอกนี่ มีอีกบ่ ก็ห่างๆละพี่น้องเพราะว่านอกฤดูเพิ่น
ย่าง
แม่น จะเปียกหมดแล้วเดินี่เสื้อนี่ ฮ้อนเอ้าปวดหลังสุดๆเลย เสละหนาคน ดอกงามครับ
เบิ่งข่อยตกขี้ต้มมา
เฮ็ดคุ้มมุมเลยตกคือกัน ทางบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อีบ ปาดโถ่อุ้ย ปาดโถ่
อีพ่อแม่
คุ้มมุมเลยว่าแม่นอีนุ่นดำ
นะ ได้กินแกงเห็ดแล้วแหละ
บรรเลงเลย
อุ้ยเบิ่ง
เอาเงียบ
บ่ต้องเสียดาย
เนี่ยจะให้ฟังเสียงปาดขาไหม
ตี
ปาด เต่งตึง เนื้อแน่น
กรุบกรอบ
มาเร็วๆเร็ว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 เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงอยู่ทางข้างๆเฮา
งามแท้
ก็ต้องเว้าเสียงกบเสียงดนตรีจักหน่อยครับพี่น้องเอาปิดช็อต
ไห
เนี่ย เธอว่าเธอเห็นเด้
โอ้พี่ วิทยุยังจังเบียดดีเอาเถอะ
เธอเห็น นะ ลำโพงและตู้ลำโพงบลูทูธครับผม
เดี๋ยวนี้เนาะเขาเฮ็ดมา
มีเบิดมีทางโทรศัพท์เลย
ทางทันสมัยเขาเนาะ
ครับขึ้นอยู่กับราคาบ่จำเป็นต้องซื้อบัก
นี่
10ตู้30ตู้
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดมา
แม่นตู้เดียวหมื่นกว่านี่จบเลย
สัมพามือก็
บ่ถึงหมื่นก็ได้ประมาณ
ฟัง
5,000 นี่จบเลย
เสียงดีเห็นเขาเปิดไหม
เสียงนี่บึ้มบึ้มบึ้มกระจกแตกพุ่นแล้วครับ ระบบเสียง โอ้ย
อู้ดอกนี่ปล่อยเชื่อเหรอ
ใส่ อ๋อ ตัดออกโลด นี่
สัมผัสเบิ่งแล้วนิ่ม
นิ่มครับ
ปล่อย
ถ้านิ่มแบบนี้เราก็ไม่เอา เราก็หว่าน กระจายไปไกลๆอีกเนี่ยหลายๆหม่องเนี่ย
ความจริงนะอยู่ในน้ำมาดี เพราะว่า เวลาเสือมันถึงน้ำจังซี่มันสัตว์มาปิมปิมปิมจังซี่
แม่น
นางละเพิ่น
เบิ่งก่อนครับ
เฮ็ดปวกภาคใต้ อิหยัง ขาจ่อยว้าย
ว้าย
เฮ็ดไปทางเพิ่น
ตีไปก่อนว่าเห็ดเบื่อ
รวมญาติ
ครับผม
เบิดล่ะ สรุปยอดมาหอนเฮือนแล้วค่ะพี่น้องตัดภาพมาที่เฮือนใส่ผ้าถาดเรียบร้อยได้แกงหนึ่งเนาะค่ะถือว่าหมานอยู่ สำหรับเห็ดนอกฤดูเห็ดเดือนมีนาเห็ดฝนยังบ่ทันตกได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะพี่น้องประทับใจแล้วเนาะค่ะคุณป้าคุณแม่คุณยาย ไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะผักกามก็เป็นแล้วเดี๋ยวสาวเจ้ยสิส่ง ผักกามมื้อนี้ก็เลย นี่แหละ เดี๋ยวสิแกงเห็ดใส่หน่อไม้พอดีเลย ใส่แกงเห็ดใส่แหนงหน่อไม้เอ้ย นี่ผักกามที่เหลือแบ่งไว้กิน ในโลนึง สะท้อนแสงสีชมพูเก้าอี้สีชมพูบ่แม่นว่าเป็นสีได้นะพี่น้อง เก้าอี้สีชมพูอยู่ข้างๆเลยสะท้อนแสง กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ